นวดหน้าอย่างไรให้ลดอายุได้ไปถึง 10 ปี ร่องแก้มที่ลึก ร่องมุมปากที่ตก สามารถตื้นขึ้นได้และยกขึ้นได้แบบง่ายๆด้วยมือของเราเองนะคะ ไม่ต้องไปจ่ายเงินแพง ไม่ต้องไปศัลยกรรม เพียงแค่ใช้มือเนี่ยแหละนวดหน้าอย่างเดียวก็สามารถหน้าสวยได้ ในการที่นวดหน้า หัวใจปราการด่านแรกคุณต้องเริ่มต้นจากการทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจดก่อน อย่าเริ่มต้นนวดหน้าโดยการที่ไม่ล้างหน้า เพราะว่าถ้าอยากหน้าสวยหน้าเด็กผิวหน้าอ่อนเยาว์ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูแลเลยคือการทำความสะอาดผิวหน้า เคล็ดลับเลย เอาสำลีนี่สำลีทำเป็นพัดแบบนี้ แล้วก็ชุบน้ำ ครูจะใช้เบสน้ำมันจากธรรมชาติ ก็คือใช้ตัวน้ำมันมะพร้าว หยดเลย หยดนะคะ ไม่ต้องเยอะ 2-3 หยดพอ ม้วนสำลี ม้วนแบบนี้นะคะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะซึม น้ำมันมะพร้าวมันก็จะซึมอยู่ทั่วตรงจุดนี้ น้ำมันมะพร้าวนี่ดีมาก สุดยอดมาก มีวิตามินอ ีเข้มข้น แล้วใช้เครื่องสำอางดีด้วย เวลาทำ 1 2 3 4 5 แล้วก็ลูดออก เมคอัพมาเยอะมากขนาดไหน เพียงแค่นี้ก็เอาอยู่ แล้วก็เช็ด เห็นไหมคะ หมุนแล้วก็เช็ด เวลาเราเช็ดหน้าเราอย่าใช้ความรุนแรงในการเช็ดเนาะ ใบหน้าของเราเนี่ยเป็นผิวที่บอบบาง คุณจำไว้เลยนะ หัวใจสำคัญ อยากหน้าสวย อยากหน้าเด็ก อยากผิวสวย อยากผิวอ่อนเยาว์ เริ่มต้นจากการทำความสะอาดผิวหน้า และหลังจากนั้นก็ใช้มูสโฟมได้ในการล้างหน้า เป็นมูสของครูธัญเองจะเป็นตัวนี้ ส่วนผสมจะเป็นเบสของ น้ำผึ้งด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า บีบปุ๊บ จะเป็นโฟมแบบนี้เลย เวลาทำนวดเบาๆนะ นวดเบาๆ เวลาที่เราเริ่มต้นนวดหน้า ครูให้เคล็ดลับนิดหนึ่งนะคะ ให้เราเริ่มต้นนวดฝั่งที่ใหญ่กว่า อย่าไปเริ่มต้นในฝั่งที่เล็ก เพราะบนใบหน้าของคนเราอ่ะ สองฝั่งมันจะไม่เท่ากัน มันจะมีฝั่งหนึ่งที่ใหญ่กว่า และฝั่งหนึ่งที่เล็กกว่า เวลาที่เรานวดหน้าทุกครั้งนะคะ เราจะเริ่มต้นในการใช้ตัวคอลลาเจนใช้คอลลาเจนในการนวด
ค่ะ
แต้มทีเลย
เวลานวดเราจะใช้ตรงนี้กลิ้งนะคะ ใช้ข้อมือที่สอง
ใช้ ช่วงนี้ นี่ตรงนี้
ข้อนิ้ว
กิ้ง
1 2 3 ขยับ
ไปที่มุมปาก
มุมปาก 1 2 3 ขยับ
แล้วไปที่ร่องแก้ม
1 2 3 ขยับ
มาที่แก้มเหมือนเดิม
1 2 3 ขยับ
ทำแบบนี้ทั้งหมด 6 รอบ
ปาก
ทำไมเราถึงต้องแบบว่า 1 2 3 ขยับ 1 2 3 ขยับ เราจะไม่ซ้ำและเราจะไม่ย้ำอยู่ที่เดิมนานๆ เพราะการซ้ำและย้ำอยู่ที่เดิมนานๆ จะทำให้ผิวเกิดการอักเสบและการถลอกได้นะคะ แล้วถ้าเรายิ่งไปเน้นจุดนั้นนานๆนะคะ ผิวบางคนผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายนี่อักเสบได้เลยนะ ต้องนวดแบบถูกวิธี
1 2 3 ขยับ 1 2 3 ขยับ
คนที่มีปัญหาโหนกแก้มสูง โหนกแก้มสูงทำให้หน้าแก่ได้นะ บางคนพอโหนกแก้มสูงตรงนี้ปุ๊บหน้าแก่เลยใช่ปะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการง่ายๆเลยที่เราจะแก้ปัญหาก็คือ นี่ปรับโหนก ดึงตึงอย่างนี้นะคะ ดึงตึงปุ๊บ แล้วก็ปรับ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะรีด
รีดเป็นเทคนิคที่สำคัญมากนะคะ รีดเขาเรียกว่ารีดเดรนน้ำเหลือง ถ้ารีดแบบผิดวิธี ช่วงแรกมันอาจจะไม่เห็นปัญหาหรอก แต่ว่าถ้าคุณรีดแบบผิดวิธีไปนานๆ มันจะทำให้เกิดริ้วรอยแน่นอน วิธีการรีดที่ถูกต้องนะคะ คือรีดตามแนวลายเส้นของกล้ามเนื้อ ถ้ารีดขวางกล้ามเนื้อจะไม่เห็นผล มาเสร็จปุ๊บนะคะ มาดูกัน คุณสังเกตไหมหน้าทัน curve คือเรียวขึ้นเลยเห็นไหมหน้าผาก
แต้มคอลลาเจนก่อนนะคะ
แต้มคอลลาเจน ถ้าอยากให้หนังตาตกยกขึ้นแบบนาน ต้องคลายกล้ามเนื้อมัดบริเวณหน้าผากด้วย นี่ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เคล็ดลับที่ครูธัญบอกวันนี้สามารถที่จะลดอายุจริงได้ถึง 10 ปี วันนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าบานเป็นหน้าเรียว ร่องแก้มลึก ร่องมุมปากลึกก็สามารถแก้ได้ คิ้วที่ตกก็ยกขึ้นได้ ริ้วรอยบริเวณร่องหน้าผากก็แก้ได้ ด้วยการนวดหน้าทำตามได้แบบง่ายๆ ถ้าใครอยากจะเรียนเป็นอาชีพนะ ก็สามารถมาเรียนได้ เรียนรู้เทคนิคนะนะคะ เรียนแค่ 3 วันคุณก็สามารถทำได้และสร้างรายรับได้แบบจริงๆนะคะ บอกเลยว่าเคล็ดลับเนี้ยไม่ได้เรียนยาก ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการนวดหน้า ครูธัญก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการนวดหน้ามาก่อนเลย แต่พอมาเรียนแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วก็ธุรกิจนี้นะคะ มันสามารถสร้างรายรับได้จริงๆ เพราะอะไรปะ เพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยากสวยและอยากหล่อ ใครทำให้คนสวยคนหล่อได้คนนั้นรวยจริงปะ ผู้หญิงเรายอมจ่ายเงินให้กับความสวยเยอะมาก อยากสวยขึ้น ไม่อยากแก่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำให้คนสวยคนอ่อนเยาว์ได้ โดยที่ไม่แก่นะ เงินเข้ามหาศาล แล้วถ้าคุณรู้วิธีการทำหน้าให้เด็กแล้วเอาตัวเองออกมาขาย มาสื่อสาร มาพูดหน้ากล้องนะคะ ยิ่งสร้างรายรับได้แบบมหาศาล กูบอกเลย
กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์